สวัสดีค่ะก็กลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศ
อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนนะครับ
สวัสดีครับพบกับข่าวพยากรณ์อากาศนะครับประจำ วันพุธที่11 พฤษภาคม พุทธศักราช 2565 นะครับกับผมนายพิรเดช ซุยกระเดืองจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนจังหวัดขอนแก่นนะครับมื้อนี้สภาพอากาศบริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮาสิเป็นจังไดเฮามาเบิ่งกันนะครับเฮามาเบิ่งนะครับแผนที่ความกดอากาศผิวพื้นนะครับก็จะเห็นว่าตัวพายุนั่น ก็ได้ ไปไกลจากประเทศไทยเฮาแล้วนะครับก็บ่ได้มีผลกระทบกับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับแต่ สิเฮ็ดให้มี ลมตะวันตกเฉียงใต้นะครับที่พัดเอาความชื้นเข้ามาเฮ็ดให้ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮายังคงมีฝนตกต่อเนื่องอยู่นะครับถ้ามาเบิ่งภาพถ่ายดาวเทียมนะครับภาพถ่ายดาวเทียมก็จะเห็นว่ามื้อนี้นะครับ ก็ยังคงมีเมฆหลายนะครับแล้วก็มี เมฆที่ก่อตัวเป็นกลุ่มฝนให้เห็นแล้วซึ่งเราสามารถเบิ่งได้จาก เรดาร์นะครับเรดาร์ตรวจอากาศของจังหวัดขอนแก่นนะครับเรดาร์ของจังหวัดขอนแก่นก็ตรวจเพาะกลุ่มฝนแล้วนะครับ บริเวณนะครับจังหวัด สกลนครนครพนมนะครับแล้วก็ทางอีสานล่างกับทางจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับมหาสารคามนะครับยโสธร อำนาจเจริญนะครับ ส่วนเรดาร์ของสกลนครนะครับก็ตรวจเพาะกลุ่มฝนส่วนมากนะครับก็เห็นอยู่ทางประเทศลาวนะครับแต่ก็ยังคงมีอยู่ทางอีสานล่างนี่เห็นได้นะครับ ต่อมาเฮามาเบิ่ง สภาพอากาศมื้อนี้นะครับภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮานะครับก็มี เมฆมากนะครับกับมีฝนหรือฝนฟ้าคะนองร้อยละ60ของพื้นที่นะครับส่วนอุณหภูมินะครับมื้อนี้กับ บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับอาจจะมีแน่นะครับกับทางจังหวัดมหาสารคามอาจจะ35องศาเซลเซียสได้แต่โดยรวมนะครับอุณหภูมิสูงสุดบ่ายมื้อนี้นะครับก็อยู่ที่29ถึง35องศาเซลเซียสนะครับส่วนอุณหภูมิต่ำสุดมื้อเช้านะครับอยู่ที่24ถึง26องศาเซลเซียสนะครับ จังหวัดโดยรวมนะครับก็บ่ได้อยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนนะครับแต่ก็ยังคงมีได้บางพื้นที่ที่ฝนบ่ตกนะครับก็อาจจะมีอุณหภูมิอยู่ในเกณฑ์อากาศร้อนคือ35องศาเซลเซียสได้ก็คือทางจังหวัดมหาสารคามนะครับต่อมานะครับการสะสมของฝุ่นละอองนะครับในช่วงนี้เนื่องจากว่าลมที่พัดเข้ามาปกคลุมก็ค่อนข้างจะมีกำลังแรงนะครับแล้วก็มีฝนตกต่อเนื่องนะครับก็เลยเฮ็ดให้บริเวณภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนบนของเฮามีการสะสมของฝุ่นละอองได้น้อยนะครับ ก็ฝากเตือนพี่น้องประชาชนนะครับในช่วงนี้นะครับ ก็เนื่องจากว่ามีฝนตกต่อเนื่องในหลายพื้นที่นะครับอาจจะมี เกี่ยวกับน้ำท่วมขังนะครับซึ่งอาจจะ ก่อให้เกิด ผลผลิตทางการเกษตรเสียหายได้นะครับก็ขอให้ฝากเตือนพี่น้อง ประชาชนและก็เกษตรกรนะครับให้ พยายาม เฝ้าระวังนะครับฝนที่ตกต่อเนื่องอยู่ในระยะนี้ไปนำนะครับ เพื่อป้องกันความเสียหายที่จะเกิดขึ้นนะครับกลับมาพ้อกับข่าวพยากรณ์อากาศได้ไหมนะครับสำหรับมื้อนี้สวัสดีครับ
กรมอุตุนิยมวิทยาได้พัฒนาและเพิ่มประสิทธิภาพการปฏิบัติงานเพื่อให้บริการในรูปแบบดิจิทัล เพิ่มขีดความสามารถในการตรวจ